นำทีมโดยพี่แชมป์มาทางด้านของ วี ไอ จี เป็นทางด้านของ วี ไอ จี ขี่ลูกเริ่มเล่นก่อนจะลองยิงเลยโอ้โห พี่ท็อปวิ่งฉีกมาแล้วได้บอลด้วยแต่มันยาวนิดนึงพี่กุ้งยังดักทางไว้อยู่เฮ้ยหนีได้ซ้ายยิงเซฟอีกโอ้โหพี่เจมส์สุดยอดนะ โอ้คอนเนอร์ครับ โอ้ พี่ดิกยืนขวางพี่ดิกยืนขวางยืนขวางโอเคแล้วออกพี่เฟิร์สซ้ายสุดมีพี่ท็อป ตัดเข้าขวายิงลองดูติดเซฟโอ้โห ให้พี่ ยิงลองดูติดเซฟอีกแล้วฮะ พี่หมวดหมุนได้เท้าขวาแล้วยิงติดเซฟอีกแล้ว ทีมสามซุปเปอร์ลองพี่เฟิร์สได้บอลอีกแล้วฮะแบ็คขวา มองแล้ว ให้กับพี่ ท็อปยิงลองดูติดเซฟโอ้โห ยิงอีกติดเซฟอีกโอ้โหยิง อีกทีติดบล็อกโอเคดีครับ ยิง โอ้ข้ามมาถึงพี่ท็อปพี่ท็อปจังหวะเดียวติดเซฟ เอ้ พี่เป้บังไว้ก่อนระวังข้างหลังกันด้วยนะ save save กันช่วยหน่อยนะ เอ้ ตวัด พี่เบิร์ดตวัดตรงนี้เท้าซ้ายก็ไม่โดน ออกมาที่พี่เป้ จังหวะมันเร็วไปปะวะเกมมันเด็ด เพลงมันมันเลยอะ ต่อการเย็นๆนี่
โอ้โหเข้ามาแล้ว
อ้าวเข้าไปแล้วโอ้ หนึ่งมือศูนย์นะ โอ้ มาที่เบอร์สิบเอ็ดแต่วันทูไหมยังนะมันถลำไป เอาวันนี้เอลิสันมาควบมาแล้วไม่มีใครมาเติมต้องไปจริงเฮ้ยนิดเดียวดีใส่ก้อยตรงนี้เฉียดไปนิดเดียวครับ โอ้มันไม่ทะลุไปฮะ แล้วต้องกลับเกมเกมรับให้เร็วฮะ เราเล่นลุกใหม่ในจังหวะหน้าขวามาพี่เพ้นหลอกหนึ่งที ไปที่ วี อาร์ ฮะโอ้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะ เป็นทางด้านที่แปดหกห้าชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์